ลับนักปิดการขายที่ทรงพลังค่ะ หลักการสำคัญของการปิดการขายเลยนะคะ พี่หญิงแนะนำเลยว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ เราเป็นนักธุรกิจขายตรง หรือไม่ว่าคุณจะขายอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ สิ่งสำคัญที่คุณต้องทำเลยก็คือ 1. สร้างภาพในหัวของลูกค้าที่ดึงดูดใจและตรงกับความต้องการของพวกเขาค่ะ 2. ลูกค้าไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ แต่ลูกค้าซื้อภาพในหัวที่คุณกำลังนำเสนอนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าวันนี้คุณต้องการที่จะขายบ้าน ภาพในหัวคือการซื้อบ้านแล้วเขาสามารถปล่อยเช่าทำกำไรได้ หรือเขาขายต่อแล้วเนี่ยเขาได้กำไรแน่นอน ตัวอย่างที่2ถ้าวันนี้คุณขายครีม ภาพในหัวคือการมีผิวหน้าที่สวยใสดึงดูดใจตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บหน้าใสผิวสวยเหมือนอ้ำพัชราภา และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติว่าวันนี้ร้าน MK Suki ภาพในหัวคือการมีความสุขกับครอบครัว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพในหัวที่คุณสื่อสารไปผิดพลาด ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น วันนี้พักเที่ยงเราไปกิน MK Suki นะคะ ภาพในหัวของลูกค้าคือเสื้อเหม็นหัวเหม็นแบบนี้คุณไม่สามารถที่จะขายได้เลย หรือถ้าหากว่าคุณขายโปรตีน สิ่งที่คุณจะต้องสร้างภาพในหัวคือรูปร่างกระชับนะคะ ได้สัดส่วน หรือกินแล้วอิ่มท้องควบคุมน้ำหนัก หรือว่าผิวพรรณดีค่ะ การสร้างภาพในหัวนะคะพี่หญิงแนะนำว่าให้เน้นมุมมองที่ลูกค้าของเราต้องการ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นภาพที่มันสมจริงทั้งหมด เช่น ธุรกิจขายตรงที่เขาสร้างภาพในหัวคือ การที่เราจะสามารถทำเงินสร้างบ้านซื้อรถหรู แต่ภาพแห่งความเป็นจริงบางอย่าง เช่น เราไปชวนคน100 คน แต่เราถูกปฏิเสธ 99 คนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถสร้างภาพในหัวของลูกค้า แบบที่ลูกค้าต้องการ โอกาสที่คุณจะปิดการขายได้มีแน่นอนนะคะ หน้าที่ของนักปิดการขายคือ คุณต้องสร้างภาพในหัวของลูกค้า ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานะการเงินของลูกค้านะคะ และอีกข้อหนึ่งคือจุดมุ่งหมายคือทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากได้ผลิตภัณฑ์ของคุณค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณเป็นแม่ทีม หรือคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ คุณลองคิดดูว่าสินค้าของคุณเนี่ยคุณจะไปสร้างภาพในหัวของลูกค้ายังไงที่มันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ถ้าคุณสามารถสร้างภาพในหัวได้ โอกาสปิดการขายก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ